สวัสดีค่ะ
ข้างหลังจะด่า
วันนี้วารุณีมาพบกับ
ด่ากระสั่งแล้ว
พระปรางสวยงามมาก วารุณีมาที่จังหวัดลพบุรีค่ะทุกคน ที่ตรงนี้คือเห็นนี่คือไม่ใช่อะไรนะทุกคน ลิงที่แรกไม่รู้หรอกเพราะวารุณีขับรถไปเรื่อย
วิตัวน้อยน่ารัก
มาถึงมาเจอลิงลิงเยอะมาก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 
ไปจับไม่ได้นะ แม่มันวิ่งมาตบเลยนะ
อ๋อเหรอ
ที่นี่คือพระปรางสามยอด
เขาไม่ให้เราเข้าไปดูเหรอ
เดี๋ยวมันลุม
จังหวัดลพบุรี
แล้วมันลุมแก
ลักษณะเป็นปราสาทขอมในศิลปะ
ไปอย่างศาลศาลเจ้าพ่อพระกาฬ
บายน
เนี่ยศาลพระกลางลงลพบุรี
อันนี้น่าจะอยู่ในประมาณพศสองพัน เอ่อ พศ
นี่ศาลพระการดูป้าย
พศหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ถึงหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
ดูลิงด้วยพี่บอยดูแต่รถลิงอยู่บนถนน
ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดก็เข้าไป
เออก็ได้ได้จอนี้ก็ได้
ศึกษาแล้วก็ดูใน
โอ้ย
Google วารุณีก็พามาชมแบบคร่าวๆเนาะ นี่คือพระปรางสามยอด
ของไหว้ด้านนี้นะคะพี่ผลไม้ห้าอย่างสิริมงคลนะจ๊ะถือไปส่งได้นะจ๊ะของไหว้จ้ะ
เป็นพุทธสถานใน ลัทธิ วัชรยานประจำเมืองละโว ของจังหวัดลพบุร
ดูของไหว้ก่อนได้นะจ๊ะด้านในไม่มีจ้ะถือไปส่งได้นะจ๊ะของไหว้ด้านนี้จ้า
ี นี่แหละค่ะที่เราได้ยินว่า เมืองละโว เมืองละโว เมืองละโวคือเมืองลพบุรีนะคะทุกคน
ถือไปส่งนะพี่ข้างใน
วารุณีพามาชม
ไม่มีนะจ๊ะของไหว้อะจ้ะด้านนี้จ้ะ
แต่วารุณีไม่กล้าลงเนาะ ไม่ใช่ว่ากลัวแดดนะคะ วารุณีกลัวลิง ลิงเยอะมากๆทุกคนดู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  มุมไหนก็มีแต่ลิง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  ลิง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  เยอะมาก เขาวารุณีเห็นคนอื่นเขาบอกเนาะว่านี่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 มาแล้วทุกคนเฮ้ยอย่ามาใกล้ฉันนะ เขาบอกว่ายืนอยู่ที่นี่เวลายืนให้จับกล้องหรือทำอะไรให้แน่นๆนะ เพราะว่าถ้าเขาวิ่งเข้ามาหาเราอ่ะ เขาจะมาแย่งของเราแล้วเขาก็ กระโดดจิกเราเขาจะไม่ยอมปล่อยนะ บางทีบางตัวเขาก็มากัดเราก็มีทุกคน วารุณีก็เลยกลัวไม่กล้าลงไปใกล้เขา เห็นวิ่งมาตัวหนึ่งเมื่อกี้วารุณีสงบนิ่งเลยค่ะ ไม่กล้าไปไหน อันนั้นทางนั้นเขาจุดประทัด ดูเขาแตกตื่นวิ่งกันกรูขึ้นไปบนเสาไฟเลยทุกคน แต่มองไม่เห็นเนาะมันไกลวารุณีอยู่ไกล
เมื่อกี้มันวิ่งข้ามถนนกันระเยอะระเยอะ
อ่า นี่คือ
อืม
เนาะพระปรางสามยอดแห่งเมืองละโวของเราวารุณีพาทุกคน
เออได้ ได้แป๊บเดียว
มาชมเมืองละโวนะ วันนี้เรามาถึงเมืองละโวเลย ดูดูดู ความซุกซนเขาว่า ซนเป็นลิงนี่วารุณีเห็นแล้วทำไมถึงซนเป็นลิง เออดูดู แต่พระปรางสามยอดพระปรางนี่สวยงามมากนะทุกคน วารุณีอยากเข้าไปอยู่แต่วารุณีไม่มีเวลาเยอะเนาะ
เฮ้ยภาพสวยเลย
แล้วก็ไม่กล้าเข้าไปด้วย
สวัสดีคุณจ๋า
<laughs> กลัวลิง
นี่เจ้าพ่อศาลพระการ
สา
ไปค่ะดูรอบๆบริเวณวารุณีจะพาไปรอบๆ
ธุ ให้ลูกอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ได้ข่าวว่าอ่า กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถานวันที่สองสิงหา
บ๊ายบายที่รัก ออกสื่อด้วยนะบ๊ายบายที่รักเนี่ย
พศสองสี่เจ็ดเก้านะทุกคน
บ๊ายบายลิงเด้อ
ได้กำหนดเขตพื้นที่ประมาณสามไร่สองงานห้าสิบสี่ตารางวา
ลิงบอกฉันไม่รักเธอหรอก
ประมาณนี้ แล้วก็ดูบริเวณรอบ
<laughs> หนุนเกาขี้กากใส่อยู่นั่น
เราก็ดูบริเวณรอบๆไปเนาะ
บายบายค่ะเมือง เมืองอะไรนี่
ติดตามวารุณีนะวารุณีจะพาไปไหนอีก